สวัสดีจ้าพี่น้อง พิมพาพาเพลินสิพาพี่น้องมาทอดไข่ใส่มันฝรั่งเด้อจ้ะ ทอดไข่ใส่มันฝรั่งนี่เฮาเฮาสามารถกินแต่ทอดไข่ก็ได้เด้อจ้ะบ่ต้องกินกับข้าวก็ได้ก็อิ่มท้องได้คือกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวพิมสิพามาเฮ็ดจ้ะ มีมันฝรั่งสองหัวประมาณสองร้อยกรัมจ้ะล้างทำน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้จ้ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้จ้ะ แล้วก็สิมีไข่ไก่ใส่หกฟองเด้อจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีพริกแดงหวานจะหั่นเป็นลูกเต๋าพิมพ์ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ แล้วก็สิมีเกลือเฮาก็สิใส่นิดหน่อยจ้ะ แล้วก็พริกไทยจ้ะ หอมหัวใหญ่พิมพ์สิใส่อยู่หอมหัวใหญ่ใหญ่อะหน่วยลูกหนึ่งจ้ะ แล้วก็กะประมาณร้อย ร้อยสี่สิบกรัมเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ พิมพ์สิตีไข่ก่อนจ้ะ เอาไข่ลงในอ่างผสมก่อนจ้ะ พิมพ์สิตีไข่ให้แล้วพิมพ์ก็สิใส่ใส่เกลือเด้อจ้ะ เกลือนี่ก็สิใส่ประประมาณบ่ถึงครึ่งช้อนชาเด้อจ้ะ ปรับรสได้ตามใจชอบเด้อจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสิตีไข่ก่อนจ้ะ หลังช่วงนี้พิมพ์ก็สิตั้งกระทะไว้เด้อจ้ะ ตั้งกระทะไว้ วอร์มกระทะไว้ให้มันร้อนจ้ะ หลังจากพิมพ์ตีไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิพักไว้ก่อนจ้ะ แล้วเราสิเอาบัตเตอร์นี่จ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีก็เอาเป็นน้ำมันบ้านเราก็ได้เด้อจ้ะ ใส่น้ำมันบ้านเราก็ได้จ้ะ แต่พิมพ์สิใส่อันนี้ลงมาทอดก่อนจ้ะ พิมพ์สิใส่อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ สองช้อนโต๊ะพูนๆนี่ล่ะจ้ะ สิใส่ไอ้ผัดมันฝรั่งกันจ้ะ กึ่งผัดกึ่งทอดจ้ะ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดให้มัน มันฝรั่งนี่สุกก่อนจ้ะ เพราะว่ามันมันฝรั่งเราหั่นชิ้นใหญ่มันก็สิสุกยากแหน่จ้ะหลังจากที่น้ำมันเนยเราละลายดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิเอามันฝรั่งลงไปผัดจ้ะ ผู้ใดสิหั่นเป็นน้อยๆกว่านี้ก็ได้เด้อจ้ะ ผัดจนให้มันฝรั่งสุกประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกทีจ้ะ ช่วงที่ผัดนี่ก็พี่น้องอย่าลืมเด้อจ้ะ ผัด ผัดแบบนี้ให้มันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราสิใส่ฝาหม้อเด้อจ้ะ มาปิด มาปิดให้มันหอม แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆที่สุดเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิไหม้จ้ะ ใช้ไฟอ่อนๆเพื่อเฮ็ดให้มัน มันเรามันสุก เราปิดฝาหม้อไว้จ้ะ เพื่อมันสิได้อบอยู่ในนี้จ้ะ หลังจากที่พิมพ์อบไปได้พักหนึ่งแล้ว พิมพ์ก็สิเปิดฝาหม้อเพื่อกลับด้านของมันนะจ้ะ มันก็สิออกมามีสีน้ำตาลเนี่ยจักหน่อยจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิโรยเกลือลงไปจัก จักหน่อยจ้ะ สามสี่ห้าหยิบมือจ้ะ หยิบมือน้อยๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิเค็ม แล้วก็สิใส่หอมลงไปผัดเลยจ้ะ หอมหัวใหญ่จ้ะ สิผัดยากจักหน่อยจ้ะ เพราะว่ากระทะ กระทะมันบ่ใหญ่จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวเราอบอีกทีจ้ะ ช่วงที่เราผัดหอมเนี่ยจ้ะ เราก็ส่วน ส่วนทางใต้ขึ้นข้างบนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันฝรั่งเราที่เราหั่นบางๆไว้นี่ มันสิแตกจ้ะ มันสิบ่งามจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิใส่พริกไทย ใส่พริกไทยจักหน่อยจ้ะ ตามใจคนกินเด้อจ้ะ คนกินชอบใส่หลายก็ใส่จักหลายเติบ ถ้าบ่ชอบหลายก็ใส่น้อยเดียวจ้ะ คนไปเรื่อยก่อนจ้ะ ตอนนี้ก็ไฟอ่อนๆอยู่เด้อจ้ะ มันฝรั่งเราก็ใกล้สุกแล้วจ้ะ พิมพ์ก็สิเกลี่ย เกลี่ยมันฝรั่งกับหอมนี่ให้มันทั่วก้นกระทะจ้ะ หลังจากนั้น พิมพ์ก็สิเอา พริก พริกแดงจ้ะ ผสมกับไข่ เทลงไปใน ในกระทะเฮาเลยจ้ะ เทไปให้ทั่วกระทะแล้วจ้ะ สีสัน สวยงามเลยจ้ะตอนนี้ จากนั้นเราก็สิตั้งไฟอ่อนๆ ไปจนกว่าไข่เราสิสุกเด้อจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้ะ เปิดไฟอ่อนๆไว้จ้ะ เพื่อให้มันอบหมสุกอยู่ในนี้จ้ะ หลังจากที่พิมพ์อบไข่มาได้ประมาณสิบห้านาทีแล้วจ้ะ พิมพ์ก็สิเช็คเบิ่ง หน้าตาด้านล่างของไข่พิมพ์ก็ สุกแล้วจ้ะ พิมพ์สิกลับด้านจ้ะ พิมพ์สิใส่จานใบใหญ่ๆเด้อจ้ะ กลับด้าน พิมพ์ก็สิเอาไข่เทลงไปคือเก่าจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิอบต่ออีกจ้ะ กลับมาเบิ่งอีกทีจ้ะ หลังจากที่พิมพ์กลับไข่ด้านหนึ่งแล้วเหลืออีกด้านล่าง พิมพ์ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที หน้าตาไข่พิมพ์ สิเป็นใดมาเบิ่งกันจ้ะ อันนี้ด้านบนจ้ะ พิมพ์สิใส่จานใบใหญ่เด้อจ้ะ ครอบ ครอบระวังเด้อจ้ะ ถ้าเพื่อนผู้ใดเฮ็ดตามมันสิลวกมือเด้อจ้ะ พิมพ์สิกลับด้าน ไข่เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ความสวยงามของไข่ หน้าตาสิออกมาแบบนี้จ้ะ น่ากินมากเลยจ้ะ คลิปนี้ถ้าผู้ใดถูกใจก็ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ พิมพ์สิมี น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอันนี้จ้ะ เพิ่นเอิ้นน้ำ น้ำจิ้มไก่จ้ะ รสเผ็ดหรือรสหวานก็ตามใจชอบเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณจ้ะสำหรับการรับชมจ้ะ สวัสดีจ้า